สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจในแต่ละ playlist ได้เลย เพราะว่าฝ้ายตั้งเป็น playlist เอาไว้ให้ในแต่ละเรื่องแล้วนะคะ สามารถเลือกดูได้ตามใจชอบค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง วิธีใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ ที่มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าจะใช้สิทธิ์ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มีเพียงแค่ หก ขั้นตอนในการใช้สิทธิ์นะคะ ขั้นตอนแรกเข้าสู่เมนูนี้มา เมนูคนละครึ่งเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ค่ะ สิทธิ์ของคนละครึ่งก็จะขึ้นโชว์อยู่แบบนี้นะคะ ณ ตอนนี้กรุงไทยเขายังไม่ได้แอปลงไปใน ไม่ได้แอดลงไปใน แอปเป๋าตังนะคะ ถ้าเขา นำข้อมูลนี้เข้าไปในแอปแล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดเงิน G-Wallet กระเป๋า G-Wallet ของเรา เป็นยอดเงินของเราที่เราเติมเข้ามาจะโชว์อยู่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเวลาเราจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเราก็กดในพื้นที่สีส้มตรงนี้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ จากนั้นจะมาที่ขั้นตอนที่สอง กดปุ่มสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ค่ะ หน้านี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ เขาจะอธิบายถึงสิทธิ์คนละครึ่งเอาไว้ด้านบนตรงนี้ค่ะ ว่าสิทธิ์รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทตลอดระยะเวลาโครงการ สิทธิ์ตรงนี้เรียกว่าสิทธิ์คงเหลือยอดรวมทั้งหมดเขาจะขึ้นเอาไว้ให้ก็คือ สามพัน บาทนะคะ จากนั้นช่องนี้ค่ะ เขาจะขึ้นเอาไว้ว่าสิทธิ์คนละครึ่งที่ใช้ได้วันนี้ มูลค่าคงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้ เขาจะเข้ามาให้เราทุกวัน วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จนกระทั่งจะครบ สามพัน นะคะ ทุกวันก็ประมาณร้อย เอ่อ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทุกวันก็ประมาณ ยี่สิบ วันก็ครบแล้วล่ะค่ะ ถ้าเราใช้ทุกวันก็ครบถ้วน สามพัน เลยนะคะ แล้วสิทธิ์ตรงนี้จะเข้าให้ ในเวลา หกโมงเช้าของแต่ละวันนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะคะ มีเงื่อนไขอยู่ด้านล่าง ใช้สิทธิ์เขาบอกไว้ว่า ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม หากเกินเวลาระบบจะตัดมูลค่าคงเหลือของสิทธิ์ในวันนี้ และจะได้รับ อ่า เขาเรียกว่าเป็นการ ปรับยอดในวันถัดไปนะคะ ตามเงื่อนไขของโครงการนะคะ เพราะว่าเขา จะทบยอดให้เราในวันถัดไปนั่นเองค่ะ เงินที่ใช้จ่ายไม่หมดในแต่ละวันก็จะสมมุติวันนี้ไม่ได้ใช้เลย ห้าร้อยห้าสิบ บาท เขาก็จะทบไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในวันรุ่งขึ้น ถ้าสมมุติวันนี้ใช้ไปแค่ ห้าสิบ บาทเหลืออีก หนึ่งร้อย บาท เขาก็จะนำหนึ่งร้อย บาทไปสมทบในวันรุ่งขึ้นกับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ อันนี้เข้าใจนะ เสร็จแล้วถ้าใครจะค้นหาร้านค้าในโครงการก็สามารถกดจากตรงนี้ไปได้เลยนะคะ เชื่อมต่อไปได้เลย ร้านค้าในโครงการนั่นเองค่ะ ส่วนข้อมูลตรงนี้ค่ะ ด้านล่างนี้จะบอกเอาไว้ว่า กรุณาใช้สิทธิ์คนละครึ่งครั้งแรกภายในวันที่ ห้า พฤศจิกายน เวลา ห้าทุ่ม คือไม่เกิน ห้าทุ่มนะคะ หากไม่มีรายการใช้สิทธิ์ ในวันที่กำหนดท่านจะถูกตัดสิทธิ์ทันที นี่เขาก็จะบอกเอาไว้ชัดเจน ตรงนี้ เอส เอ็ม เอส ได้รับยืนยันสิทธิ์กันทุกคนแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมไปจนถึง ห้า พฤศจิกายน ห้าทุ่ม อย่าเกินนี้นะคะ ถ้าเกินนี้จะเสียสิทธิ์ทันที เขาจะตัดสิทธิ์โครงการนี้เราไปเลย เราก็จะไม่มีสิทธิ์ ทำอะไรในโครงการนี้ได้อีกนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นการดูประวัติการใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ ว่าเราไปซื้อของร้านไหนบ้าง ใช้จ่ายอะไรไปยอดเท่าไหร่ก็จะโชว์อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ สามารถกดขึ้นมาดูได้ อ่ะ ต่อไป จะไปใช้สิทธิ์ใช่ไหมคะ เราก็กดที่สแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ จากนั้นก็จะไปที่ขั้นตอนที่สาม สแกน คิว อาร์ ร้านค้าถุงเงินนั่นเอง ก็สแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ เขาก็จะบอกวิธีไว้เลยว่าให้วาง คิว อาร์ ร้านถุงเงินให้อยู่ในกรอบที่กำหนด ตรงนี้เปิดหน้าจอของเราขึ้นมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ทางร้านค้าเขาก็จะมี คิว อาร์ ของร้านค้าถุงเงินให้เราสแกนนั่นเองค่ะ เพื่อจ่ายเงินให้กับทางร้านค้านะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าสแกน คิว อาร์ ร้านค้าถุงเงินนั่นเอง ขั้นตอนที่สาม ต่อไปขั้นตอนที่สี่ค่ะ เป็นการยืนยันการชำระเงิน เขาก็จะขึ้นรายละเอียดนะคะ ตอนนี้มีเงินในกระเป๋า วอลเล็ท สามร้อย บาท เอ่อ จะจ่ายไปจากกระเป๋า วอลเล็ท ของเราไปที่ร้านค้าร้านนี้นะคะ ในจำนวนเงินสินค้าค่าบริการทั้งหมด สองร้อย บาท นี่คือยอดสุทธิที่เราต้องจ่ายทั้งหมดเลยนะ เขาก็จะหักจากสิทธิ์คนละครึ่งรัฐช่วยจ่ายไป หนึ่งร้อย บาท ถูกไหมคะ เสร็จละมูลค่าก่อนทำรายการของของรัฐบาลเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นรัฐจ่ายให้ หนึ่งร้อย เหลือที่เราต้องจ่ายเอง หนึ่งร้อย บาทอยู่ตรงนี้ค่ะ ยอดจะโชว์ตรงนี้นะคะ ยอดเงินที่ต้องชำระ เห็นไหมคะ เขาจะบอกไว้เลยว่ายอดเงินที่ต้องชำระนี่คือยอดที่เราต้องจ่ายเองนั่นเองค่ะ ซึ่งจะตัดจาก กระเป๋า G-Wallet ของเราตรงนี้นะคะ เราก็ ตรงนี้ให้อธิบายตรงนี้อีกนิดนึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นมูลค่าก่อนที่เราจะทำรายการก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่จ่ายไป หนึ่งร้อย บาทของรัฐ เหลืออีก ห้าสิบ บาท ยอดนี้เขาก็จะทบไปในวันรุ่งขึ้นนะคะ ไปรวมกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทของวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น สองร้อย บาท จะเป็นยอดที่เราใช้ได้ในแต่ละวันนั่นเองนะคะอ่ะเราจะกดชำระเงิน ยืนยันการชำระเงินตรงนี้ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาที่ขั้นตอนที่ห้า เขาจะให้เราใส่รหัสพินหกหลัก เราก็ใส่รหัสพินหกหลักของแอปเป๋าตังไปให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้รับสลิปแล้วล่ะค่ะ บันทึกสลิปทำรายการสำเร็จนะคะ รายละเอียดในสลิปก็จะบอกวันเวลาในการทำรายการ บอกว่ากระเป๋าเงิน G-Wallet ของเราจ่ายจาก Wallet ของเราไปที่ร้านค้าที่เราใช้บริการ ราสินค้าและค่าบริการจำนวน สองร้อย บาท สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ตัดไป หนึ่งร้อย บาทที่รัฐช่วยจ่าย และเราต้องจ่ายเองคือ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ เขาก็บอกรายละเอียดเอาไว้ให้ครบถ้วนแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราอยากจะแชร์สลิปนี้ไปให้กับคนในครอบครัวของเรา หรือว่าแชร์ไปเก็บเอาไว้ใน โซเชียลของเราเองก็ได้ ก็กดตรงนี้เลยค่ะ แชร์สลิปไปได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากแชร์ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าบันทึกสลิปเอาไว้ อัตโนมัติอัตโนมัติใน มือถือของเราอยู่แล้วค่ะ ในแกลเลอรี่ของเราอยู่แล้วนะคะ ก็กลับหน้าหลักไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนในการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้เองสำหรับการใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ ไม่ยากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ